ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี เอฟ ซี จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามาชมรถ อ่า <coughs> เกี่ยวคูโบต้านะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ G พัดนะครับผม ก็คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี อ่าหกสองครับ ก็เดี๋ยวพามาชมรายละเอียด อ่ะด้านหน้าจะเป็นปากปากเป็นปากเก้าห้านะครับ คันนี้ เปลี่ยนปากเข้าใหม่ปากเก้าห้า ก็มาชม ช่วงล่างครับชมแท็ก แท็กก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ประมาณนานนึงอยู่ ครับเกียร์ เกียร์ที่สวยครับไม่มีเยิ้ม เครื่องก็ติดนิ่มปกติครับ เอาชมรอบคันสีสันก็มีบุบครับ ไม่สวยตรงเนี้ยบุบนิดนึง ก็พวกตู้อะไรไม่มีมอเตอร์นะครับคันนี้ ถังอุ้มสวยครับ อุ้มยังไม่ผุ แท็กข้างขวาก็ สวยกว่าด้านซ้ายอยู่นิดนึงครับ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นานนึงน่าจะได้อยู่ครับผม อันนี้ก็ตามสภาพเลยนะครับผมเป็นรถตีมาจากศูนย์ครับ ก็ได้ปีใหม่หน่อยนึง ถ้าใครสนใจก็ มา ชมได้ที่ร้านครับ เปิดราคาแสนถูกครับคันนี้ ราคาสามแสนแปดครับไม่มีต่อรองครับ ขอราคาได้เลยครับเพราะว่าขายขาดทุนครับคันนี้ ตอนซื้อเข้ามาช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวซื้อเข้ามาสูงครับ ก็ยอมขาดทุน ครับ ถ้าใครสนใจก็โทรนะครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สามครับ ก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น รถไถรถหกล้อสิบล้อแมคโครแมคโครเครื่องเลอร์ครับ ก็ รับตีเทิร์นทุกรุ่น ก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณลูกค้าขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ